การใช้งานในเมืองเนี่ยมันมีความคล่องแคล่ววงเลี้ยวสั้นมาก
อืม
จากทางแคบๆที่เราไม่เคยสามารถเลี้ยวรถกับรถยูเทิร์นได้เลยแชมป์ทำได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะให้คุณโรสแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อกรกิจกวีกิจวิรัตน์นะครับ เจ้าของบริษัทกิจศิรินคอนสตรักชั่นนะครับดำเนินกิจการเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างมาปีนี้เป็นปีที่ 14 แล้วนะครับครับ
วันนี้สอบถามนิดนึงนะคะว่าคุณโบ๊ทเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถยนต์ Hilux Champ ของเรา
เนื่องจากมันเป็นโมเดลใหม่สะดุดตาเลยถูกใจประกอบกับราคาขายไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
ตัดสินใจได้ง่ายเลยก็แล้วรีบสั่งซื้อเมื่อต้นปีที่แล้ว
อ่า เปลี่ยนอะไรบ้างตรงไหนบ้างเพราะว่าคันนี้กลายเป็นไอคอนของบริษัทไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
ทำอะไรบ้างคะสำหรับคันนี้
ครับก็เริ่มแรกจากเปลี่ยนยางของยางมิชลิน LTX Trail นะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain ครับก็นุ่มเงียบแล้วก็แม็กของ KMC
ค่ะ
แม็กลายที่ค่อนข้างหายากหน่อยตัวแทนเขามีน้อยก็แต่เราดูรูปแล้วมันสวย
ค่ะ
ครับก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังได้ความนุ่มนวลนะครับช่วงล่างก็ใส่ของ Profender ตัว Queen Series
ค่ะ นะคะ
ต้องบอกว่า
โอ้ยดูสิ
เริ่มแรกเนี่ยตอนออกจากศูนย์นี่ของแต่งศูนย์ก็ประมาณเกือบ 30,000 แล้ว
ค่ะ
<laughs> วันแรกไปก็ไปเปลี่ยนพวงมาลัยของ Fortuner TRD ครับแล้วก็เปลี่ยนหน้าปัดเรือนไมล์ของ
อ๋อ
Revo ตัวท็อป
ค่ะ
ครับ เปลี่ยนไปใส่จอ
ถอย
มีกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องบันทึก หน้าหลัง
อ๋อบันทึกด้วยหน้าหลังเลยว้าว
ครับ ก็เลือกโทนสีให้มันเข้ากับ ของรถที่เขาแต่งมาอยู่แล้วครับแล้วก็ไป
อ่าก็คือดำส้มประมาณนี้เลยนะทุกคน
ดำส้ม ส่วนเรื่องเบาะเนี่ยก็คือ หาในเพจแล้วก็คุยไปคุยมาเขาเลยเกิดไอเดียว่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะคิดรูปแบบให้แบบเหมาะกับรถเลย
อ่า อ่าเขาดีไซน์ให้เหมาะกับตัวรถว่างั้นเถอะอ๋อ
คือ เขาดีไซน์ให้ ครับ ก็คือเบาะคู่เนี้ย ผมนี่คือ เป็นคันแรกแบบแรกของร้านเพราะเขาคิดมาเพื่อแชมป์เลยคือคลิปสีส้มเนี่ยเขาหาหนังมาทำให้เลยไม่มีใครเหมือนเพราะรถพี่เป็นคันแรกที่ทำให้
อ๋อ เออแต่ถามก่อนว่าเคยใช้แบบงานหนักสุดของน้องเลยเนี่ยคือน้องทำอะไรคันนี้
คือวันนั้นไปใช้งานที่บ่อวินก็ มันมีเหตุว่าต้องขนไม้อัดดำ15 มิลเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากเราไปทำอาคารหอพักพอดีว่าใช้งานทางฝั่งพัทยาต้องการ
ค่ะ
40-50 แผ่น
อ่า
เราวิ่งไปดูงานพอดีก็เอ้ยขนไปเลยไม่ต้องเอารถบรรทุกมา
อ่า
ก็ขนท่วมหลังคาเลย
อ่า
คือถ้าเป็นกระบะทั่วไปเนี่ยไม้อัดดำเต็มแผ่นเขาจะวางในกระบะรถทั่วไปไม่ได้เพราะติดซุ้มล้อ
อ๋อใช่มันจะมีซุ้มล้อด้านข้าง
ครับ แต่คันนี้ก็คือกระบะเขาเรียบแล้วก็ขนขึ้นง่ายเพราะว่าเปิดได้3ทาง
อ่า ค่ะ เราแต่งมาแบบนี้แล้วเรามีข้อแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคนที่เขาอยากจะได้รถแบบนี้บ้าง
ต้องบอกว่า Toyota Champ เนี่ยเป็นรถที่สมรรถนะแล้วก็ความทนทานกำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างดีประกอบกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยการใช้งานในเมืองเนี่ยมันมีความคล่องแคล่ววงเลี้ยวสั้นมาก
อืม
จาก ทางแคบๆที่เราไม่เคยสามารถเลี้ยวรถกับรถยูเทิร์นได้เลยแชมป์ทำได้
ค่ะ อ๋
เราเนี่ยมันเป็นความคล่องแคล่วของรถที่ใช้ในเมือง
แล้วส่วนในเรื่องของการดูแลรักษารถที่เราออกรถไปเราดูแลอะไรยังไงบ้างคะ
ครับแบรนด์โตโยต้าเนาะคือเรื่องอะไหล่อะไรเขาก็ราคาเป็นมิตรอยู่แล้วแล้วก็อะไหล่เขา
อา
หลากหลายอ่ะมันเป็นแบรนด์ตลาดของในประเทศศูนย์บริการก็เยอะ
ค่ะ ก็คือดูแลง่ายๆ service ตามรอบระยะของเขาได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะผู้ใช้งานจริงกับ Hilux Champ ของเรานั่นเองนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะได้ข้อมูลแบบนี้นะคะก็สามารถขอข้อมูลได้ค่ะที่ Toyota GND Chonburi นะคะส่วนวันนี้จี๊ดนะคะแล้วก็คุณโบต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ